คุณรู้ไหม ว่าคุณจะมีโอกาสอายุยืนยาวถึง 100 ปี ด้วยนวัตกรรมทางการแพทย์ที่ก้าวล้ำทำให้มีแนวโน้มที่คนจะอายุยืนยาวขึ้นเรื่อยๆ และคาดการณ์ว่าคนไทยที่เกิดในปี 2559 บางคนมีโอกาสอายุถึง 100 ปี ดังนั้นการที่คนไทยจะมีอายุถึง 100 ปีกำลังจะกลายเป็นเรื่องใกล้ตัว ทำให้เราต้องเตรียมพร้อมรับมืออย่างชาญฉลาด แต่การมีชีวิตยืนยาว อาจเป็นได้ทั้งพร และคำสาป บางคนอาจโชคดี มีสุขภาพดี และมีเงินเพียงพอสำหรับการใช้ชีวิต แต่บางคนอาจมีบั้นปลายชีวิตที่ไม่สู้ดีนัก เพราะไม่ได้เตรียมพร้อมรับมือกับสุขภาพที่เสื่อมถอยหรือโรคที่รุมเร้าทำให้กลายเป็นภาระของลูกหลาน นอกจากความเจ็บป่วยตามอายุที่เพิ่มมากขึ้น ยังต้องระวังโรคร้ายแรง โดยเฉพาะเมื่ออายุ 45 ปีขึ้นไป มีโอกาสตรวจพบโรคร้ายแรงมากขึ้นอย่างชัดเจน และโดยปกติการรักษาจะต้องใช้เวลานาน และมีค่ารักษาพยาบาลสูงมาก และที่สำคัญ ค่ารักษาพยาบาลดังกล่าว ยังมีแนวโน้มปรับขึ้นอย่างต่อเนื่อง บางคนอาจจะคิดว่าตัวเองมีสุขภาพดีไม่ป่วยหรอก หรือบางคนอาจจะคิดว่ามีประกันของบริษัทที่ตัวเองมีก็เพียงพอแล้ว แต่ วงเงินความคุ้มครองของประกันกลุ่มที่จำกัดและไม่เพียงพอ ซึ่งสวนทางกับค่ารักษาพยาบาลที่เพิ่มขึ้นทุกปี ทำให้คุณได้รับคุณภาพการรักษาน้อยกว่าที่คาดหวัง และเมื่อถึงวัยเกษียณหรือลาออกจากงานความคุ้มครองของประกันกลุ่มที่มีทั้งหมดก็หายตามไปด้วย หรือถ้าคิดว่าจะรอทำประกันสุขภาพตอนแก่ อาจคิดผิด เพราะซื้อประกันสุขภาพไม่ได้ เนื่องจากติดเงื่อนไขด้านสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะ AIA เข้าใจ ว่าการมีสุขภาพที่ดี คือกุญแจสำคัญของชีวิตที่ยืนยาวอย่างยั่งยืน เราจึงเตรียม Total Health Solution ที่รวบรวมผลิตภัณฑ์ที่มีความคุ้มครองหลากหลายและครอบคลุม พร้อมบริการเสริมด้านสุขภาพที่มากกว่าความคุ้มครอง เพื่อตอบโจทย์ความต้องการด้านสุขภาพแบบครบวงจร ให้คุณดูแลรักษาสุขภาพอย่างสม่ำเสมอในวันนี้ ส่งผลดีต่อร่างกายเมื่อมีอายุมากขึ้น ให้คุณได้รับการรักษาอย่างเหมาะสมยามเจ็บป่วย ให้คุณพร้อมรับมือความท้าทายหากเกิดเหตุไม่คาดฝันจากโรคร้ายแรง และเหนือระดับยิ่งกว่าด้วยบริการเสริมด้านสุขภาพที่ดูแลคุณ มากกว่าความคุ้มครอง จาก Total Health Solution ให้คุณดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอไปกับ AIA Vitality ที่จะช่วยสร้างแรงจูงใจให้สมาชิกสนุกไปกับการดูแลสุขภาพแบบรอบด้าน เพื่อรับส่วนลดเบี้ยประกันภัย สิทธิประโยชน์ และส่วนลดจาก partner ชั้นนำมากมาย เมื่อต้องรับการผ่าตัดก็อุ่นใจด้วยบริการพิจารณาความคุ้มครองก่อนการผ่าตัด ที่แจ้งความคุ้มครองและอนุมัติค่ารักษาล่วงหน้า ช่วยให้คุณวางแผนการรักษาอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และมั่นใจในการรักษามากขึ้น ด้วยบริการจัดการดูแลผู้ป่วยรายบุคคล ที่เป็นมากกว่าความเห็นที่สองทางการแพทย์ โดยระดมความคิดเห็นร่วมกันของทีมแพทย์เฉพาะทาง และผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกกว่า 50,000 คน พร้อมดูแลคุณอย่างใกล้ชิด เพื่อให้สุขภาพของคุณกลับมาแข็งแรงดังเดิม ชีวิตที่คุณอยากเป็นกำหนดได้ตั้งแต่วันนี้ เลือกประกัน เลือก AIA